สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ การที่ประเทศไทยเนี่ยมีคำสั่งเปิดด่านทางบกเอ่อสามจังหวัดชายแดนที่ติดกับกัมพูชานะคะ ก็จะมีจันทบุรี ตราด แล้วก็สระแก้ว ข้อมูลก็มาจากประกาศทางการเลย แล้วก็มีรายงานข่าวด้วย เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจรายละเอียดกันว่า เอ๊ะ เหตุผลเบื้องหลังคืออะไร แล้วเงื่อนไขการเปิดด่านเป็นยังไงบ้าง ซึ่งมีผลไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับผม
มาเริ่มกันที่เหตุผลหลักก่อนเลยนะคะ ที่ทางการไทยให้ไว้ ก็คือต้องการเอ่อไม่อยากให้กระทบเศรษฐกิจการค้า การลงทุน ห่วงโซ่อุปทาน หรือกิจกรรมเศรษฐกิจโดยรวมนะคะ ก็เลยมีการผ่อนผันให้พวกรถต่างๆที่เกี่ยวกับการค้า การลงทุนอุตสาหกรรม หรือแม้แต่ด้านมนุษยธรรมเนี่ยสามารถเข้าออกได้
ใช่ครับ คือความเคลื่อนไหวนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามุ่งเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักเลย เพื่อให้มันเดินต่อไปได้ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็สำคัญมากๆเลยนะครับ คือข้อมูลล่าสุดเนี่ยบอกว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเอ่อยังไม่มีการเปิดด่านตอบรับในลักษณะเดียวกันนะครับ
อ้าวเหรอคะ
เรื่องที่กัมพูชายังไม่เปิด งั้นเราลองมาดูฝั่งไทยเราก่อนว่าเตรียมพร้อมแค่ไหนนะคะ เริ่มที่สระแก้วก่อนละกัน เริ่ม สิบเจ็ด กรกฎาคมเหมือนกัน จุดผ่านแดนถาวรหลักๆ อย่างที่สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชา ที่หนองเอี่ยนสตึงบท อันนี้เป็นด่านสำคัญเลยนะทางการค้า
ครับ ด่านใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่บ้านเขาดิน ส่วนใหญ่เปิดเวลาเดียวกันนะคะ แปดโมงเช้าปิด สี่โมงเย็น แต่ว่ามีการจำกัดจำนวนรถขนส่งสินค้าไม่เท่ากัน อย่างที่สะพานมิตรภาพเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ คันต่อวัน ส่วนที่บ้านเขาดินเขาไม่เกิน หนึ่งร้อย คัน
อืม
แล้วก็ยังมีจุดผ่อนปรนการค้าที่บ้านหนองปรืออีก อันนี้เปิดแค่ครึ่งวันเช้า แปดโมงถึงแค่เที่ยง จำกัดที่ สี่สิบ คันต่อวัน แล้วจุดสำคัญที่ต้องย้ำเลยคือ ทุกจุดในสระแก้วเนี่ย ทางการระบุว่าผู้ประกอบการฝ่ายไทยต้องเป็นคนไปประสานงานกับฝั่งกัมพูชาเองนะคะ
ครับ การกำหนดจำนวนรถที่ต่างกันอันนี้ก็เอ่ออาจจะสะท้อนถึงปริมาณการค้าเดิม หรือว่าศักยภาพของแต่ละด่านที่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ประเด็นที่ว่าผู้ประกอบการต้องประสานงานกันเองนี่แหละครับ คือผมว่าอันนี้เป็นความท้าทายของจริงเลย ลองนึกภาพตามนะครับ คือฝั่งเราเปิดประตูรอแล้ว แต่ถ้าฝั่งกัมพูชาเองเขายังไม่พร้อมรับ หรือยังไม่มีนโยบายที่มันสอดคล้องกันเนี่ย การประสานงานของผู้ประกอบการแต่ละราย ผมว่าคงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะครับ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ความท้าทายในการประสานงานที่ว่าเนี่ย มันจะหมายถึงอุปสรรคอะไรได้บ้างคะสำหรับผู้ประกอบการ
ก็อาจจะหมายถึงเอ่อความล่าช้านะครับ ความไม่แน่นอนต่างๆ รถอาจจะต้องไปรอเกอร์ที่หน้าด่าน หรืออาจจะต้องทำเอกสารอะไรเพิ่มเติมที่มันซับซ้อนกว่าปกติ เพราะว่ามันไม่มีกลไกการทำงานร่วมกันที่ชัดเจนระหว่างเจ้าหน้าที่ทั้งสองฝั่งในตอนนี้ไงครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้มาดูกันที่จันทบุรีกับตราดบ้างนะคะ คำสั่งเปิดด่านนี้มาจากทางผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด มีผลวันเดียวกันเลย อันนี้ก็จะครอบคลุมจุดสำคัญสำคัญ เช่น จุดผ่านแดนถาวรบ้านแหลมที่จันทบุรี แล้วก็บ้านหาดเล็กที่ตราด สองจุดนี้เปิด แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นเหมือนกัน อนุญาตให้รถขนส่งสินค้าผ่านได้ รวมถึงมีจุดผ่อนปลนการค้าที่บ้านซับตารีที่จันทบุรี อันนี้ก็เปิดเวลาเดียวกันค่ะ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น
ครับ แล้วก็เอ่อเหมือนกับที่สระแก้วเลยค่ะ คือผู้ประกอบการไทยก็ต้องไปประสานงานกับฝั่งกัมพูชาเองเหมือนกัน การเปิดพร้อม ๆ กันทั้ง สาม จังหวัดแบบนี้ มันก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนในภาพรวมอย่างชัดเจนนะครับ แต่ว่าปัญหาหลักๆเนี่ยก็ยังวนกลับมาเรื่องเดิม คือประสิทธิผลของการเปิดด่านฝ่ายเดียวแบบนี้มันจะมากน้อยแค่ไหน ตราบใดที่การประสานงานมันยังเป็นภาระของผู้ประกอบการเอง แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับที่ชัดเจนจากทางฝั่งกัมพูชาเลย
ฝั่งหนึ่งเขายังไม่เปิดประตูรับใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือผลกระทบที่เห็นได้ชัดๆ ตอนนี้เลยก็คือความไม่แน่นอนนะครับ แม้ว่าฝั่งไทยเราจะอำนวยความสะดวกเต็มที่แล้วก็ตาม แต่ว่าการขนส่งสินค้าข้ามแดนจริงๆ เนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทางกัมพูชามีการตัดสินใจ แล้วก็ดำเนินการในฝั่งของเขา ซึ่งตอนนี้อย่างที่บอกคือยังไม่มีความชัดเจนอะไรออกมาเลย มันก็เหมือนกับเราเปิดประตูบ้านเราแล้ว แต่ว่าเพื่อนบ้านเราเขายังไม่ได้เปิดประตูรั้วบ้านเขาออกมาเจอกันนะครับ
อธิบายเห็นภาพเลยค่ะ ชัดเจนมากค่ะ การเปิดด่านชายแดน สาม จังหวัดครั้งนี้ก็เลยเป็นความเคลื่อนไหวที่สำคัญนะคะของไทยในการพยุงเศรษฐกิจ แต่ก็เอ่อมาพร้อมกับความท้าทายในการปฏิบัติจริงอย่างที่ว่าเลย
ชายแดนเป็นหลักเนี่ยจะต้องปรับตัวแล้วก็วางแผนรับมือกับความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนี้ยังไงต่อไปบ้าง อันนี้คือสิ่งที่ผมว่าเราคงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดต่อไปครับ